ครับผมสวัสดีครับก็พบกันช่วงบ่ายผม หลังจากที่เมื่อเช้านี้ผมได้ไปขึ้นเขานะขึ้นเขาหาเห็ดเนาะก็ได้มา2ถุงนะครับ ก็ช่วงบ่ายนะช่วงบ่ายนี่ผมจะเข้าป่าครับแต่ว่าเป็นป่าทางบ้านผมนะครับผมไม่ได้ขึ้นเขานะ คือต้องบอกกันว่าป่าทางบ้านผมเนี่ยมันจะเป็นป่าพื้นที่ราบนะครับจะไม่มีภูเขาเนาะบ้านผมเนี่ยไม่ได้ติดภูเขานะครับก็ภูเขาที่ใกล้ที่สุดก็อยู่ห่างประมาณ10 กิโลเมตรนะผมก็ตอนนี้ผมมาถึงป่าแล้วครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมมาคุณพ่อนะผมก็คุณพ่อเข้าฝั่งนั้นนะครับก็จอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้ตรงนี้ครับผม ป่าบ้านผมก็จะลักษณะประมาณนี้ครับก็ต้นไม้ใหญ่นี่ไม่ค่อยมีนะแต่ว่าจะมีต้นไม้เล็กๆแบบนี้มันจะรกมากนะผม ไปเดี๋ยวเขาไปดูนะครับ เห็ดไม่รู้จะมีหรือเปล่านะครับผม เพราะว่าป่าทางบ้านเราเนี่ยมัน ค่อนข้างที่จะแล้งนะครับ ไปเดี๋ยวก็ ลุ้นไปด้วยกันครับผม จะสังเกตว่าป่าเนี่ย มันจะรกมากนะผมมันจะไม่เหมือนที่ผมไปขึ้นเขานะ นี่ ป่าต้นไม้เล็กก็จริงครับแต่รกมาก นี่ต้องระวังในเรื่องของงูด้วยครับผม พวกงูพวกสัตว์เลื้อยคลานเนี่ยเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเน้นเดินตามเส้นทางคนครับผมนี่มันจะมีเส้นทางที่เขาไปหาของป่าอยู่นะครับ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกแล้วที่พามา ป่าทางบ้านผมเองนะผม ไปเดี๋ยวลุ้นไปด้วยกันครับวันนี้ เพราะผมบอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือ เรื่องของรังต่อนะผมเพราะว่า ปีนี้เนี่ยเป็นค่อนข้างจะแล้งครับรังต่อก็เลยอยู่ต่ำนะผมมันอยู่ประมาณหัวเข่านะครับ เวลาที่เดินก็ต้องระวังนะผม ว่าถ้าไป เตะโดนรังต่อเนี่ยโอ้โหงานเข้านะครับ เข้ามาก็ยังไม่เห็นเห็ดนะครับผม นี่มันรกมากครับมันจะเดินยากนิดนึงครับผม โอ้ ผมมาเจอเห็ดดอกแรกครับผม เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ โอ้มี2ดอก อันนี้เป็นเห็ดผึ้งครับผมเห็ดผึ้งนะ แต่ว่าดอกจะ เล็กนิดนึงนะครับ จริงๆมันก็เริ่มแก่แล้วแหละ นี่ได้3ดอกครับผม นี่เห็ดผึ้งครับ อ๋อ4ดอกนี่นี่ ผมไม่มั่นใจนะรู้สึกว่าแม่ผมจะบอกว่าถ้าเป็น ท้องเหลืองๆครับมันจะเป็นเห็ดผึ้งหวานนะผม ก็คือเห็ดผึ้งมันจะมีทั้งหวานทั้งขมนะครับ ถ้าตัวที่มันขมเนี่ยโอ้โหขมขมมากๆครับผมกินยากนะ โอเคเดี๋ยวผมจะหาใบไม้รองว่าคือตอนนี้เอาตะกร้ามาแล้วนะครับ หลังจากที่ตอนเช้านี่ไปหานี่ไม่ได้เอาตะกร้าไปนะต้องใส่ถุงผมนี่ เดี๋ยวขอหักใบไม้ก่อนครับผม นี่ เมื่อกี้ พ่อเรียกให้มาดูเห็ดนะผม เป็นเรือยาได้บ่
ของแก
ว้าตัวเห็ดผึ้งเพื่อนนี่ฮะเขาเอิ้น
เห็ดผึ้งนกแก้ว มันดำหันนะพื้นมาฮะ
มาเครื่องกระยังละมาแต่เช้าอ่ะครับ
เนี่ยมามึงจ่ายฮะขอกินมาไหมอ่ะ
ยังเหลือซิเมอร์ระบอไปไหน
ยกกันแล้วอ่ะแล้ว
จะหามานี่ก็ได้เนี่ย ได้สี่ดอกน้อย ครับ นี่ครับผม
ใช่อ้อยมา
อันนี้เห็ดไข่บ่อันนี่ตั้งเตือนนี่
เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดดองมะอึเฮ็ดอันนั้น
นี่บ่
เฮ็ดอันนะเฮ็ดน้ำมอง
โอ้
เฮ็ดดองมะอึอันยังงูนะ
พ่อแกงเนาะนี่เนาะ
แล้วพอเก่ง
ไปเดี๋ยวหาก่อนผมก็ได้
หาเลาะหาเลาะ
ไปไกลอยู่ครับเนี่ย
โอ้ยก็มาเลาะเลาะอันนี้ละทางนี้มานี่โอ้ข้ามไปทางตัว ทางดงทางตัว
ครับ
มาผู้เดียวยังอยู่
เอาไว้ได้เลยจักรยาน
จักรยานหนทางทั้งตัว
โอ้มันอ้อโทรไปเนาะ อ้อโทรไป
นี่ครับวันนี้ผมมากับพ่อนะครับผม ตามพื้นมันจะเป็น พวก เศษใบไม้เนี่ยเยอะมากครับก็คือในช่วงที่เป็นหน้าฝนเนี่ยตรงนี้น้ำจะท่วมครับผม มันก็เลยค่อนข้างจะรกหน่อยครับ นี่เมื่อกี้ผมก็เก็บได้1 2ได้4ดอกครับแต่เป็นดอกเล็กนะ ไปเดี๋ยวหาต่อครับผม นี่เมื่อกี้ พ่อเรียกมาดูครับผม โอ้นี่ครับนี่ อันนี้เป็นเห็ดแดงหรือว่าเห็ดน้ำหมากนะครับผมนี่ครับ นี่โยเจ้าหนอน ข้างหลังนะ อันไหนเห็นปะแต่ว่ามันแก่แล้ว ครับ แสดงว่าทางบ้านผมนี่ก็มีเห็ดอยู่ครับแต่ว่า ผมไม่ค่อยได้มาหาเนาะก็ ส่วนมากผมจะไปขึ้นเขานะครับ นี่ครับผม นี่ครับผมจะตัดเอาแค่ประมาณก้านดอกประมาณนี้ครับแต่ว่า รากมันเนี่ยผมจะทิ้งไว้นะผมเผื่อให้มันขึ้นทีหลังนะผมนี่ก็จะฝังไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวหายเรื่อยๆครับผม นี่ครับผม ดอกมันอาจจะไม่ได้สวยนะเพราะว่ามันมีพวกแมลงพวกอะไรในกัดเนาะ นี่ครับผมอันนี้ ไม่รู้เห็ดอะไรผมถามพ่อพ่อก็ไม่รู้นะผม อันนี้ถ้าพี่ๆท่านไหนรู้ก็คอมเมนต์มานะครับมันคล้ายๆเห็ดละโงกแต่ว่ามันไม่ใช่นะครับ นี่ครับเป็น ก้านยาวๆนะผมนี่ ก็อันไหนที่ผมไม่รู้ผมจะไม่เก็บไปนะเพราะว่ามัน เพื่อไม่ให้มันเสี่ยงเนาะอันไหนที่เราไม่รู้ก็จะกินเลยครับ เดี๋ยวจะอันตรายนะผม เดี๋ยวลองมาหาฝั่งนี้นะครับ โอ้มีเสียงหมาชาวบ้านครับ นี่อันนี้เห็ดผึ้งนะผม เห็ดผึ้งก็คือดูง่ายๆฮะดูลักษณะของท้องมันเนาะนี่ครับท้องมันจะเป็นเหมือนรังผึ้งนะครับอันนี้คือเห็ดผึ้งนะ ซึ่งเห็ดผึ้งนี่มีหลายชนิดผมก็จำได้ไม่หมดครับว่ามันมีเห็ดผึ้งอะไรบ้างเนาะ แต่ว่า ถ้าเห็นเป็น ท้องเป็นเหมือนรังผึ้งคือเห็ดผึ้งนะครับ เอ๊ะอันนี้เห็ดเลย อันนี้ไม่รู้ไม่เอาครับผม ไป ตอนนี้ยังไม่มีวี่แววของเห็ดเลยครับผม ยังไม่เจอเพิ่มนะครับ โอ้ผมเห็นฝั่งนั้นดอกหนึ่งครับผมแต่ เป็นดอกเล็กๆนะครับเดี๋ยวผมไปดูกัน โอ้นี่ อันนี้เป็นดอกเข็มป่าครับนี่สำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นเนาะ ดอกมันก็เหมือนดอกเข็มทั่วไปนะแต่ว่ามันใบจะใหญ่หน่อยครับ ดอกมัน แก่นะครับผม มันบานเต็มที่นะฮะ เหลือแค่เหี่ยวนะผม เหลือแค่เปื่อยเนาะ โอเค ด้านบน ไม่มีครับผม เสียงนกครับ เห็ดผึ้งนะครับผม นี่ นานๆถึงจะเจอฮะมัน ไม่ค่อยมีนะผมยังออกน้อยนะครับ โอ้โห แหว่งมากครับผม <laughs> อันนี้เห็ดผึ้งเหมือนกันครับ นี่คือทางบ้านผมเนี่ยมันหายากกว่า ที่ไปหาบนเขาครับผมเพราะว่ามันป่ามันรกนะครับ ยุงก็เยอะด้วยครับผม นี่มองไปทางไหนคือป่าเหมือนกันหมดนะครับ ไม่ได้มี จุดที่น่าสังเกตอะไรนะครับผม นี่ตอนนี้ในป่าฝนตกนะครับผม <laughs> เห็ดก็ได้นิดเดียวครับนี่ได้แค่นี้เอง ก็ถือว่า มันยังออกไม่เยอะนะครับผม แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือมีชาวบ้านเขามาหาก่อนแล้วนะครับก็เลยไม่ค่อยเห็นเนาะ นี่ฝนลงเม็ดหนักขึ้นเรื่อยๆฮะ ตอนนี้พ่อผมก็ไม่รู้อยู่ไหนแล้ว <laughs> ไป งั้นเดี๋ยววนกลับครับแต่ว่ารู้สึกว่าผมจะมาเจอเห็ดผึ้งนะครับ นี่ ดอกใหญ่ๆเลยครับผม ชุบ นี่ โอเคตัดขามันก่อน ขามันฝังไว้ที่เดิมนะครับ นี่นะครับผมเห็ดผึ้งนะครับ ดอกใหญ่ๆดอกแรกนะผม <laughs> แล้วก็ผมเห็น ดอกมันแก่แล้วครับเห็นไหมฮะ นี่นะ นี่ครับ ดอกมัน เริ่มที่จะบานเต็มที่แล้วผม เห็ดผึ้งเหมือนกันนะครับ ส่วนมากจะเป็นเห็ดผึ้งเนาะส่วนเห็ดละโงกเนี่ยผมไม่เห็นนะครับเมื่อก่อนนี่มีอยู่นะป่าแห่งนี้ แต่ว่าปัจจุบันก็ไม่เจอแล้วครับผมไป เห็ดแดงครับผม โอ้อันนี้แก่ละ โอ้โห วันนี้ทำไมเจอแต่ดอกแก่ฮะ โอ้เห็ดมันแก่มากเลยฮะ โอ้ตัวนี้ เปื่อยแล้วผมตัวนี้ไม่เอานะครับ โอเคผมก็ตอนนี้ผมกลับออกมาถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่เรียบร้อยครับผม ก็เห็ดวันนี้ได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่ามัน เนื่องจากว่าเห็ดยังออกไม่เยอะนะแล้วก็มันมีส่วนหนึ่งที่ชาวบ้านเขาเก็บไปหมดแล้วนะครับ นี่ครับผม อันนี้เป็นน่าจะเป็นเห็ดที่พ่อผมได้นะครับผมนี่ก็จะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็เป็นเห็ดแก่เหมือนกันนะครับผมนี่ ส่วนนี้เป็นผลงานของผมนะครับก็ได้ดอกใหญ่มันดอกหนึ่งครับผมนี่ อันนี้คือเห็ดผึ้งนะครับเห็ดผึ้งก็คือ สังเกตได้ง่ายว่าเนี่ยฮะ ตรงด้านล่างมันจะเป็นเหมือนฟองน้ำเนาะแต่ จริงๆมองดีๆมันจะเป็นลักษณะเหมือนรังผึ้งนะครับ อันนี้คือรังอันนี้คือเห็ดผึ้งนะครับ พ่อผมก็น่าจะ ไปฝั่งโน้นนะผม ก็เอาเห็ดมาไว้แล้วก็ น่าจะเดินไปหาคุณลุงนะครับผมคุณลุงอยู่ฝั่งนั้นมันจะมี เถียงนาผม โอเค ก็จะขอกลับบ้านนะผมวันนี้ผมยังไม่ได้พักเลยนะก็ ตอนเช้าก็ไปขึ้นเขาเนาะ ตอนช่วงบ่ายก็มาเข้าป่าแถวบ้านตัวเองผมตอนนี้คือแดดร้อนมาก ไปโอเค ก็จะขอตัวกลับก่อนนะผมวันนี้ก็พักผ่อนฮะ โอเคก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจบคลิปนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้ครับผม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับผม